เอยโยในคลิปนี้ผมจะมาจัด tier list อาวุธในเกม Solo Hunter กันนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วว่าอันไหนดีอันไหนแจ่มนะครับผมไปดูคลิปกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับก่อนเข้าเนื้อหาคลิปก็ฝากร้านชานมหวานเย็นไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass ทุก map ใน Roblox ที่สามารถ gift ได้ทางร้านก็รับกดกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงมีบริการจำหน่าย Robux แท้แบบกลุ่ม แล้วก็แบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับผมผ่านเว็บไซต์นะครับสามารถไปใช้บริการกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งก่อนเราจะไปจัด tier list กันเนี่ยผมขออธิบายหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับผมว่าว่าเกมนี้นะครับผมความแรงของอาวุธหรือว่า damage ของอาวุธเนี่ยมันจะเท่ากันหมดนะครับผมมันจะอิงจากสิ่งที่เรียกว่า stat ของเรานะครับนั่นก็คือค่า strength นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยอาวุธทุกชิ้นนะครับผม damage พื้นฐานเนี่ยมันเท่ากันหมดมันจะแตกต่างกันที่ skill tree แล้วก็ skill ใช้งานแต่ละอย่างนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเรื่อง damage เนี่ยผมขอละไว้ที่เข้าใจว่ามันจะตาม stat นะครับผมในคลิปเนี่ยก็จะจัด tier list จาก skill แล้วก็การใช้งานของมันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในตู้ในตู้สุ่ม summon มันก็คือ ดี วาย Blade นะครับซึ่ง ดี วาย Blade อันเนี้ยผมไม่สามารถหาได้จริงๆหนึ่งเลยคือผมเกลือด้วยแล้วก็สองก็คือใน YouTube เนี่ยผมไปหาคลิปแบบว่า showcase คลิปรีวิวเนี่ยก็หาไม่เจอ ดี วาย Blade มันคืออันไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีหรือว่ามีคำแนะนำสำหรับ ดี วาย Blade เนี่ยก็มาแนะนำได้แต่ว่าในคลิปนี้ก็ขอไม่จัด tier list ไอ ดี วาย Blade เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้ลองเล่นนะครับผมผมจะจัดมาจากที่ผมเนี่ยได้ลองเล่นแล้วเท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันหน้า tier list นะครับซึ่งผมจะมีทั้งหมดเนี่ย S A B แล้วก็ F นะครับผม F เนี่ยผมสร้างมาเพื่ออาวุธชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวมารอดูว่ามันคือชิ้นไหนนะครับแล้วก็กำลังเลือกนี่คือผมจะเอาอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วก็พูดถึงมันก่อนนะครับผมโอเคชิ้นแรกเนี่ยนั่นก็คือ Venom Fang หรือว่ามีดงูของทรงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับโอเคมีดทรงนะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ยสาม skill นะครับผมก็คือ skill F เป็น Venom Domain นะครับ skill เนี่ยเวลาเรากดใช้นะครับผมมันจะเป็นการหยิบพิษขึ้นมาแล้วก็ปาลงพื้นนะครับผมแล้วก็เป็น damage เอ่อ เอ โอ อี แบบนี้นะครับซึ่งไอตรง damage combo ตรงนี้เนี่ยดูแค่แบบว่าความห่างของ skill นั้นๆก็พอเพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยผมอัพไม่เต็มนะครับผม skill การใช้งานของ skill F เนี่ยคือดีมากแล้วแค่วิ่งไปแล้วก็กด F ทิ้งไว้แล้วก็วิ่งต่อได้เลยมันจะแบบว่าทำ damage แล้วก็เคลียร์มอนไปเองเลยถือว่าใช้ได้ดีมากสำหรับ skill F นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น skill R นะครับผม Venom Poodle นะครับ skill เนี่ยมันจะซิน skill แบบว่าไว้เคลียร์เป็นหมู่ๆนะครับผมก็คือเข้าไปในดงใช่ไหมแล้วก็กด skill R มันจะเป็นการหมุนแบบนี้นะครับผม ซึ่งสกิลนี้นะครับผมเวลากดใช้เนี่ยมันจะอมตะด้วยนะครับผมส่วนใหญ่สกิลที่กดใช้ที่มันแบบเป็นแอนิเมชันเนี่ยมันจะอมตะสักครู่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าสกิล R เนี่ยมันรู้สึกว่าใช้งานง่ายก็คือกดใช้แล้วก็วิ่งต่ออย่างเงี้ยเวลากดใช้แล้วสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆสำหรับสกิล R นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นสกิล C นะครับผมสกิล C เนี่ยผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับผมแต่ว่าข้อเสียเลยคือมันขาตายแล้วก็แอนิเมชันมันอยู่ที่เดิมนานเกินไปนะครับอ่ะกด C นะครับผม Venom Slash ปุ๊บจะเป็นการตีก่อนแล้วก็พุ่งกลับมาแล้วก็ฟันรัวๆแล้วก็ตีนะครับผมแล้วก็พอตีเสร็จ combo สุดท้ายเนี่ยมันจะติดพิษด้วยประมาณสามฮิตนะครับซึ่งสังเกตว่า cooldown เนี่ยมันโคตรนานเลยแต่ว่า damage ต่อหนึ่งชุดสกิลเนี่ยถือว่าแรงมากๆสำหรับสกิล C นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไอ Venom Fang นะครับผมผมขออนุญาตเลยให้เป็น tier S เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นอาวุธที่หนึ่งเลยคือสกิลหนึ่งสกิลสอง F กับ R เนี่ยใช้เคลียร์มอนดีมากแล้วก็สกิล C เนี่ยถึงมันเป็นขาตายก็จริงแต่ว่าเวลาใช้กับบอสอะไรเงี้ยมันแรงมากๆเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมขออนุญาตให้ S ไปเลยสำหรับ Venom Fang นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผม Link Sword นะครับผมอาวุธที่น่าจะจัด tier มันเป็น tier ที่แบบว่าเหนือกว่า S ไปอีกนะครับผมเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับต่อมานะครับผมเป็นอาวุธที่แบบว่าดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมในทางตรงกันข้ามนะนั่นก็คือ Link Sword นะครับ Link Sword เนี่ยมีสามสกิลเหมือนกันเลยนะครับผมนั่นก็คือสกิลแรก F Cyclone Axe นะครับผมลดแสงจอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะอลังการเกินไปนะครับผมมากดเลยบึ้มนี่นะครับ โอ้โหโอ้โหแสบตามากเมื่อกี้ผมกดใช้แล้วแบบแสบตามากเอาใหม่อีกครั้งนึงนะครับผมนี่เป็นการชาร์จใช่ไหมครับผมแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เตะอันนี้นะครับผมโอ้โหมัน Cyclone Axe ตรงไหนวะ เนี่ยวิ่งไปเตะซึ่ง damage เนี่ยไม่ต้องไปเทียบกับ Venom Fang เพราะว่าผมอัพไม่ได้เต็มแต่ว่าให้ทุกคนดูความแบบว่าเอฟเฟกต์แล้วก็แบบระยะสกิลแล้วก็แบบว่าความห่างของแต่ละสกิลของมันนะครับผมอ่ะนี่คือสกิล F นะครับผมพุ่งไปเตะอ่ะเรียบร้อยนะครับผมสกิลต่อมาเป็นสกิล R นะครับผม Gale Crash นะครับดูดีนะครับผมอันนี้คือลดแสงจอกันเดิมอีกนะครับผมนี่ครับเป็นการวิ่งไปแล้วก็เตะหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้ดาบฟันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่า damage เนี่ยถ้าพูดกันตามหลักการเนี่ยมันจะแรงกว่าสกิล F เนี่ยประมาณสองเท่านะครับผมอ่านี่คือสกิล F นะ damage ห้าพันใช่ไหมแล้วพอความแตกต่างของสกิล R เนี่ยเป็นการเตะแล้วก็ตีอีกทีนึงนะครับผม หมื่นสี่พัน ก็จะแรงกับแทบจะแบบว่าสองเท่าเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมผมจะเป็นสกิลที่ดีสุดสำหรับไอ้ดาบนี่แหละนั่นก็คือ Tempest Barrage นะครับเวลากดใช้เนี่ยมันจะเป็นการฟันดาบรัวๆแบบนี้นะครับผม damage เนี่ยก็ถือได้ว่าใกล้ๆกับสกิล R นะครับผมแต่มันก็แบบว่ารู้สึกว่าใช้งานง่ายนะครับผมใช้งานได้ดีนะครับผมที่สุดแล้วสำหรับไอ้ Link Sword นะครับ แล้วก็ เอ็ม วัน ก็ปกติทั่วไปนะไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไอ้นี้เนี่ยมันควรจะอยู่แบบว่าสูงกว่า Venom Fang นิดนึงเอ้ยล้อเล่นแน่นอนว่ามันอยู่ F แน่นอนก็คือกากสุดเลยนะครับผมทางทีมงานนะครับผมควรที่จะแก้ไอ้อาวุธชิ้นนี้มากๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันก็คือขยะ mythic ดีๆนี่เองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Thunder Axe นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับต่อมาเป็น Thunder Axe นะครับผมเป็นอาวุธที่ผมรู้สึกว่าใช้งานค่อนข้างดีเหมือนกันเทียบเท่ากับ Venom Fang เลยนะครับมันมีสามสกิลเช่นกันก็คือ Sky Cleaver Scythe Dash โอ้โหแต่ละชื่อ เวลากดใช้นะครับผมจะเป็นการ dash ฟันปึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้สกิลเนี่ยมันจะแอบใช้ยากนิดนึงแต่ว่ามันจะวงกว้างนะครับผมก็คือเวลากดใช้เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสโดนทั้งหนึ่งฮิตสองฮิตมันจะแบบว่ากะค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผมเนี่ยเวลาใช้งานเห็นไหมบางครั้งก็โดนสองบางครั้งก็โดนหนึ่งนะครับผมมันก็แบบว่าเอ่อค่อนข้างใช้ยากถ้าให้โดนทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงเวลาตีมอนเนี่ยมันใช้งานง่ายเพราะว่ามอนเนี่ยมันเป็นหมู่หมู่ใช่ไหมแล้วกดไปทีนึงก็โดนทั้งหมู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีแบบบางจังหวะที่ใช้แล้วมันแบบว่าพุ่งไปทางไหนไม่รู้เออเออมึนๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็โดยรวมก็โอเคสำหรับสกิล F นะครับต่อมาเป็นสกิล R นะครับผมอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Storm Storm Call Throw อ่ะคือสกิล R เป็นสกิลปาระยะไกลนะครับผมคือมันจะไปตามเป้าที่เราเล็งนะครับเช่นผมเนี่ยเล็งตรง dummy ที่พื้นใช่ไหมผมปาไปปุ๊บ นี่มันจะเป็นการปาขวานไปเดี๋ยวผมต้องไปไกลๆว่ะถึงจะเห็น ซึ่งสกิลเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากก็คือระยะทางที่แบบว่าสมมติเราเล็งไปที่ dummy ใช่ไหมครับระยะทางจากตัวเราไปถึง dummy เนี่ยถ้ามีมอนตามทางเนี่ยมันจะโดนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงจุดที่เราเล็งเนี่ยมันจะมีระเบิดอีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยปุ๊บแล้วก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสกิล R เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับไอ้ Thunder Axe นะสุดท้ายจะเป็นสกิล C นะครับผม Thunder Cat ขัดตะซึมขัดตะซึมซึมซึมอะไรอย่างหนึ่งเวลากดใช้จะเป็นการโดดไปตีแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสกิลเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานแบบว่าง่ายแต่แบบ ด้วยด้วยความที่แบบว่าสกิล F กับ R มันดีนะพอเป็นสกิล C มันแบบว่ากระโดดตีเฉยๆแบบนี้นะครับผมมันก็รู้สึกว่าอืม drop drop ไปหน่อยนะครับผมมันก็จะแบบว่าจะถามว่าแรงไหมมันก็เท่าๆกับสกิล F กับ R นะมันไม่ค่อยต่างอะไรกันมากนะครับผมเนี่ยปึ๊บแบบนี้นะครับผมมันก็ดีตรงเรื่องสกิล R ใช้ระยะไกลได้นะครับผมแล้วก็สกิล F ก็แบบว่าเคลียร์มอนดีเพราะงั้นเนี่ยผมขออนุญาตให้ Thunder Axe เนี่ยอยู่ตรงแบบว่าหัวหน้าห้อง A แล้วกันประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นสิ่งที่คนเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะมากๆนั่นก็คือคาตานะไฟนะครับซึ่งคาตานะไฟเนี่ยผมขออนุญาตเอารหัสน้องมารีวิวเพราะว่าผมยังหาไม่เจอนะครับผมโอเคซึ่งคาตานะไฟเนี่ยมัน drop จากดัน Desert นะครับผมหรือว่าดันตรงชายหาดนั่นเองนะครับมีทั้งหมดสามสกิลเช่นกันสกิลแรกเนี่ย Blazing Dash นะครับผมเวลากดใช้เนี่ยมันจะเป็นการฟันไปข้างหน้าประมาณสามฮิตแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวฟันให้ดูใกล้ๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามฮิตแบบนี้นะครับคือถ้าไปใช้งานจริงเนี่ยหมู่นึงเนี่ยตายหมดแน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาเป็นสกิล R นะครับผม Icarus Sto Icarus Sto Card อ่านว่าอะไรวะเนี่ยซึ่งสกิลนี้เวลากดใช้งานนะครับผมจะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ถีบลงมาข้างล่างแบบนี้นะแล้วก็เวลาถีบเสร็จเนี่ยคนที่โดดแล้วโดน damage จะติดสถานะเผานะครับผมนี่บึ้มแล้วก็เผาต่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นสกิลรู้สึกว่าเป็นสกิลแบบดีที่สุดของมันเลยจะคล้ายๆกับสกิล R ของ Thunder Axe ก็คือเป็นสกิล The Axe of the Phoenix นะครับผมเวลากดใช้เนี่ยมันจะต้องเล็งตามเมาส์นะครับผมนี่มันจะเป็นการปาขึ้นดาบไปแล้วก็พอถึงจุดหมายเนี่ยมันจะมีระเบิดอีกทีหนึ่งคล้ายๆกับ Thunder Axe Skill R นะครับผมคือระยะทางที่แบบว่ามันกำลังวิ่งเนี่ยถ้ามีมอนในในเส้นเนี่ยมันจะโดน damage ด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาปาไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นระเบิดระเบิดอีกทีหนึ่งตรงจุดหมายนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งผมขอจัดมันอยู่ตรง หน้าห้อง A แซงหน้าขวานไปนิดนึงแล้วกันนะครับผมอาจจะอยู่แบบว่าระดับเดียวกันกับขวานประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น Trident นะครับผม Trident เนี่ยมีแค่สอง skill นะครับผมเป็นโพไซดอนวาสกับจอซัมเมอร์นะครับ skill F เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าปาคลื่นสายฟ้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับ skill ปา Phoenix แล้วก็ปาขวานนะครับผมก็คือเป็น skill spam แต่ว่าข้อดีของ skill นี้คือมัน cooldown ค่อนข้างไวพอสมควรเลยนะครับผมก็คือถ้ามีในระยะเนี่ยรู้สึกว่าไม่โดนด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะระยะ damage มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับผมจอซัมเมอร์นะครับเวลากดใช้เนี่ยมันจะเป็นการปาคลื่นดาบไปนะครับผมข้างหน้าไม่ใช่คลื่นดาบคลื่นหอกแล้วกันดู skill ระยะไกลหน่อยนะครับผมนี่เป็นการปาไปแต่ว่ามันจะไม่ไกลเท่ากับ skill F นะครับผมมันจะมีแบบว่าระยะประมาณสักประมาณนี้มั้งเนี่ยจากที่ผมวิ่งประมาณนี้นะครับผมระยะประมาณนี้มั้งพอกดใช้มันก็จะเป็นแบบว่าคลื่นดาบปาแบบนี้นะรู้สึกว่ามันจะมีแค่หนึ่งฮิตหรือเปล่าผมพยายามใช้อยู่บางครั้งมันโดนสองฮิตบางครั้งมันโดนหนึ่งฮิตก็เลยงงๆมันจะเป็นการปาไปก่อนแล้วก็พุ่งไปเก็บนะครับผมเนี่ยปาไปแล้วก็พุ่งไปเก็บนะครับผมจะมี damage สองฮิตซึ่งผมบอกเลยว่ามันใช้งานจริงๆเนี่ย มันดีไหมมันก็มันก็ได้แหละแต่แบบว่าบางครั้งมันก็ไม่โดนเห็นไหมมันค่อนข้างจะใช้แบบว่าพลาดง่ายไม่โดนสองฮิตง่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตให้เป็น B ไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันไม่ค่อยที่จะแบบว่าใช้งานได้แบบสะดวกสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ skill มีแค่สอง skill นะครับผมก็เอาไป B แล้วกันนะครับแล้วก็มาถึงอาวุธที่แบบว่าทุกคนชอบกันนะครับผมทั้งสองอย่างทั้งทั้งเคียวเงาแล้วก็มีดทรงนะครับเริ่มจากมีดทรงหรือว่า Dual Dagger ก่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับผมต่อมาเป็น Dual Dagger หรือว่ามีดทรงนะครับมีดทรงเนี่ยสามารถได้จากตู้นะครับผมเป็น mythic แล้วก็ได้จากดันเอ่อ spider หรือว่าดันแมงมุมด้วยนะครับผมมีโอกาสได้จากสองทางนั่นเองนะครับซึ่งจะมีแค่สอง skill เหมือนกับ Trident เลยนะครับผมแต่ว่าดีกว่ามากนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ skill แรกนะครับผมสามร้อยหกสิบ Barrack นะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็น skill หมุนแบบนี้นะครับผมแต่ว่าหนึ่งเลยคือความนานของ skill เนี่ยค่อนข้างนานมากนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ากระจายค่อนข้างดีนะครับผมก็คือเป็น damage วงกว้างด้วยนะครับมันจะคล้ายๆกับ skill R ของ Venom Fang ที่แบบว่าหมุนรอบๆแบบนี้นะแต่มันจะนานกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับผมซึ่งตรงเนี้ยใช้เคลียร์มอนได้โคตรดีนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเป็น skill Zigzag Slash นะครับซึ่งไอ้ Zigzag Slash เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ skill ขวาน skill แรก skill F นะครับผมคือแบบว่าเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้นะครับแต่รู้สึกว่าจะฮิตเยอะกว่าขวานเนี่ยหนึ่งฮิตนะครับผมจะเป็นพุ่งแบบว่าสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะครับผมซึ่งขวานรู้สึกว่าพุ่งสองมันก็จะไม่ผิดนะก็มันใช้ได้ดีพอสมควรคือเวลาแบบว่าเจอมอนเป็นหมู่ใช่ไหมวิ่งไปปุ๊บแล้วก็ซิกแซกปุ๊บเนี่ยหมดเลยนะครับผมแทบจะหมดเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะเนี่ยที่ใช้แล้วก็แบบว่ามันพุ่งไปไหนก็ไม่รู้มึนๆหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ย skill พวกเนี้ยมันค่อนข้าง cooldown ไวนะครับผมแล้วก็วงกว้างมากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมนึกว่ารู้สึกว่าไอ้มีดทรงเนี่ยมันค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็หนึ่งอย่างคือข้อดีของมีดทรงคือมัน cooldown ทุก skill เนี่ยไวพอสมควรเลยนะครับผม ก็คือมันหมุนมาใช้ทันภายในหนึ่งดันแหละนะครับผมมันค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะครับเพราะงั้นผมขออนุญาตให้มีดทรงเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ Venom Fang เลยนะครับผมอาจจะอยู่แบบอยู่นำนิดนึงอยู่เหลื่อมๆนิดนึงประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันอยู่ใน tier เดียวกันนะประมาณนี้นะครับสุดท้ายจะเป็นเคียวเงานะครับโอเคสุดท้ายจะเป็นเคียวเงาทั้งหมดเนี่ยมีสาม skill แต่ว่ามันมีความพิเศษหนึ่งอย่างของเคียวเงาก็คือหนึ่งเลยคือการตี เอ็ม วัน หรือว่าตีปกติของเคียวนะครับผมมันแทบจะเป็นเรียกว่าเป็น damage แบบว่าหลักๆของเคียวเลยก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือตีปกติของเคียวนะครับไม่ใช่ skill นะคือแทบจะเป็นหนึ่ง skill ที่มันใช้ได้เรื่อยๆเลยอ่ะอันนี้คือความโกงอย่างแรกนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น skill F นะครับซึ่งมีทั้งหมดสาม skill เหมือนกันนะ skill F เป็นการเอ่อพุ่งไปแล้วก็ตีขึ้นแล้วก็ตีลงอีก damage หนึ่งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะหลายที่พอสมควรนะแบบว่าพุ่งก่อนตีขึ้นแล้วก็ damage กลางอากาศแล้วก็ตีลงนะครับประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่ประมาณ สี่ถึงห้า ฮิตเลยนะครับซึ่งมันใช้กับบอสค่อนข้างดีแต่ว่ากับมอนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยโดนถ้าเป็นมอนตัวเล็กๆหรือว่ามอนแบบว่าไม่ได้เป็นหมูมากแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะไปตีกลางอากาศมันจะแบบไม่โดน damage กลางอากาศบางจังหวะนะแล้วก็ต่อมาเป็น skill R นะครับผม Scythe Frenzy นะครับ skill R เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันจะเป็น skill ระยะไกลที่แบบว่าตัวเราเนี่ยพุ่งไปด้วยแบบนี้นะครับผม คือแบบว่าสมมติเราเจอมอนใช่ไหมเราแบบว่าแบบกำลังตีอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เจอมอนข้างหน้าเรากด R เนี่ยมันพุ่งไปเลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเป็นคลื่นดาบหรือไม่ต้องเล็งนะครับผมคือมันโดน damage ไปพร้อมกับตัวเราที่มันมีแบบ mobility ไปด้วยนะครับผมซึ่งค่อนข้างโอเคพอสมควรนะสำหรับ skill R สุดท้ายจะเป็นเอ่อ skill spinning scythe นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill เอ่อคล้ายๆกับปาหอกปา phoenix ของดาบไฟแล้วก็ปาขวานนะครับผมคือแบบว่าปาปาขึ้นปาเคียวไปแล้วก็แต่ว่ามันมีความพิเศษก็คือเวลาปาไปแล้วเนี่ยตัวเรามันจะ warp ตามเคียวไปด้วยนะครับผมเป็น skill mobility ย่อมๆที่ damage ก็มีนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูทีนึงตอนแบบว่าที่โล่งๆนะครับผมเนี่ยปาไปปุ๊บ พอถึงแบบว่าระยะสิ้นสุดเนี่ยมันก็จะ warp ตามเคียวมานะครับผมเอาไว้ใช้ mobility ได้รวมถึงแบบว่า skill แบบว่า R ก็มี mobility อีกถือว่าแบบค่อนข้างพลิ้วพอสมควรแต่มันจะมีข้อเสียหนึ่งอย่างก็คือเวลาเราตี เอ็ม วัน ครบหนึ่ง หนึ่งแบบว่าหนึ่ง combo เนี่ยมันจะมี delay การตีครั้งต่อไปอยู่มันจะแบบว่าไม่ได้ตีต่อเนื่องขนาดนั้นนะครับผมแต่ด้วย damage ที่มันเยอะมากแล้วก็ skill ที่มันดีมากๆโอเคเพราะงั้นผมขออนุญาตให้เคียวเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าดีสุดใน tier list นี้แล้วกันก็คืออยู่แบบว่าหัวหน้าห้อง S ไปเลยนะครับผมขอแก้นิดนึงแล้วกันตรง Dual Dagger เนี่ยผมขออนุญาตให้มากกว่า Venom Fang นิดนึงแล้วกันประมาณนี้นะครับผมก็คือดีสุดเนี่ยผมให้เป็นเคียวนะครับผมรองลงมาก็จะเป็น Dual Dagger แล้วก็ Venom Fang เนี่ยก็จะเป็นอันดับสามไปสำหรับ tier S นะครับผมทีนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆแบบว่าชอบรู้สึกว่าคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็ขอย้ำไว้ท้ายคลิปหน่อยแล้วกันว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นจากผมแล้วก็เป็นความที่ผมเนี่ยได้ไปลอง test มาจริงเล่นมาจริงแล้วรู้สึกว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมมันก็เรียงตามความสะดวกสบายใช้ง่ายของ skill แล้วกันหลักๆก็ประมาณนี้นะส่วน damage เนี่ยก็ตาม stat ตัวละครเรานะครับหรือว่าใครมีความเห็นต่างนะครับผมก็พิมพ์แต่ว่าแนะนำหรือว่าเสนอข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมมานั่งอ่านนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเถียงว่าไอ้ Link Sword เนี่ยควรอยู่ tier S จริงๆแล้วมันอยู่ tier S เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับผม Link Sword นี่ควรที่จะแบบว่าเป็น tier แบบ S บวกนะครับผม <laughs> งั้นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยงั้นขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย